สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เราจะพาทุกคนมาเที่ยว แดนเทวดาจ้า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุดอลังการดุจเทพนิยายเลยนะจ๊ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่จ้า ค่าเข้าชมที่นี่ แปดสิบ บาทนะคะ เด็กต่ำกว่า ห้า ขวบไม่ต้องเสียเงินค่ะ บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ แถมยังมีม่านน้ำตกให้เราชมด้วยนะคะ ภายในมีถ้ำจำลองขึ้นมานะคะ เวลาเราเดินเข้าไปเหมือนเราเข้าไปในดินแดนลึกลับที่สวยงามนะคะ มีอุโมงค์หมอกนะคะ เรากำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะจ๊ะ เราจะต้องเดินด้านซ้ายนะคะ แล้วเขาก็จะมีลูกศรคอยบอกเราเป็นป้ายสีเขียวนะคะ เพื่อให้เราเดินวนซ้ายไปบรรจบทางขวานะคะ เพราะว่าเวลาที่อยู่ในถ้ำทางจะเล็กมากๆเลยค่ะ เราจะค่อยๆเดินไปประมาณนี้เลยนะจ๊ะ อุโมงค์หมอกเหมือนมีหมอกจริงๆเลยนะคะ เราแทบจะมองไม่เห็นด้านหน้าเลยนะคะ อุโมงค์หมอกบริเวณนี้นะคะสวนป่าที่ปกคลุมด้วยต้นไม้สีเขียวนะคะ เวลามีไอหมอกพ่นลงมา ในจังหวะที่แดดส่องรอดผ่านต้นไม้ลงมานะคะ เหมือนดินแดนแห่งเทพนิยายมากๆเลยนะคะ บริเวณนี้สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ที่นี่เปิดให้บริการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มเลยนะคะ ท่ามกลางหมอกปกคลุมสวยงามเหมือนกับเราอยู่ในเทพนิยายแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีสวนดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ มุมตกแต่งสไตล์วินเทจย้อนยุคก็มีนะคะ มุมจัดสวนสไตล์ญี่ปุ่นก็มีนะคะ บริเวณนี้ สวยงามจริงๆค่ะ มีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ เดินชมสวนกันเหนื่อยแล้วเราพักกันสักนิดเราแวะให้อาหารเจ้าแพะตัวเล็กกันดีกว่านะคะ ที่นี่มีให้อาหารสัตว์ด้วยนะคะทุกคน ถ่ายรูปมุมสูงก็มีนะคะ เขาจะจัดเตรียมไว้ให้ขึ้นได้ครั้งละสองคนนะคะ ใครที่เดินเหน็ดเหนื่อยแล้วนะคะ ภายในนี้ยังมีคาเฟ่ขนาดเล็กนะคะ เราสามารถนั่งเล่นชมบรรยากาศอันร่มรื่นท่ามกลางสวนป่านี้ได้เลยนะคะ ส่วนของถ้ำเขาพระสุเมรุนะคะ ให้เราเดินเข้าไปชมบรรยากาศพร้อมถ่ายรูปสวยๆเลยนะคะ ภายในบริเวณนี้นะคะ เขาจะมีไอน้ำตลอดทางเดินนะคะ เพื่อเพิ่มบรรยากาศเข้าไปอีกนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยจ้า เหมือนดังเทพนิยายจริงๆเลย โซนนี้เป็นส่วนของแฟนตาซีนะคะ พอเราเดินลงมาเราก็จะเจอกับโซนให้อาหารน้องกระต่ายน่ารักน่ารักนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ